สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของยอดดาราดาวร้ายอันดับหนึ่งของวงการหนังไทยในอดีตอย่างคุณอาดาม ดัสกร แน่นอนว่าชื่อของคุณอาดาม ในฐานะดาราดาวร้ายในสมัยเมื่อ 50 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นที่ต้องการของสายหนัง เพราะว่าหนังทุกเรื่องที่คุณอาดามแสดง แฟนๆต่างก็ชื่นชอบ ส่วนเด็กๆที่ได้ดูหนังที่อาดามแสดง บางคนถึงขั้นเกลียดกลัวกันเลยทีเดียว ด้วยการแสดงที่สมจริง จึงทำให้คุณอาดามครองบทดาวร้ายในหนังมากกว่า 400 เรื่อง แต่ก็จะมีบ้างที่รับบทคนดีแต่น้อยมาก คุณอาดามนอกจากจะมีงานแสดงหนัง แล้วก็ยังมีงานแสดงละครอีกหลายสิบเรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีงานกำกับภาพยนตร์อีกด้วย หลังจากที่วงการหนังไทยซบเซาลง แต่คุณอาดามก็ยังคงมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่มากเหมือนอย่างในอดีต นอกจากนี้คุณอาดามยังมีความสนใจในเรื่องของการเมือง เคยลงรับสมัครเลือกตั้งอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการเลือกตั้ง สำหรับชีวิตปัจจุบันในวัย 80 ปีของคุณอาดาม ซึ่งคุณอาดามได้เล่าเอาไว้ในรายการหนึ่งถึงเรื่องราวในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งคุณอาดามเล่าว่าตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ก็สุขสบายดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ในส่วนของรายได้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าในสมัยที่มีงานเยอะ ตนเองก็ได้สร้างที่ทางเอาไว้พอสมควร อีกอย่างก็พอจะมีงานในวงการเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนมากก็จะเป็นงานโฆษณา แต่ก็ไม่มาก งานแสดงหนังก็มีปีละเรื่องสองเรื่อง อย่างในปี 2567 ที่ผ่านมา ก็ได้กำกับแล้วก็ร่วมแสดงในหนังเรื่องผาปก ล่าขุมทรัพย์ตะนาวศรี แล้วก็ยังไปออกรายการอีกหลายรายการอย่างเช่น รายการซุปเปอร์มัม รายการคุยแซบโชว์เป็นต้น สำหรับสุขภาพร่างกายโดยรวมก็ยังคงแข็งแรงดี สำหรับชีวิตครอบครัวคุณอาดามบอกว่าไม่มีภรรยาอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ไม่ใช่ไม่มีใครเอา แต่คุณอาดามไม่เอาเอง สำหรับประวัติคุณอาดามมีชื่อจริงว่าดามพเดช ดัสกร ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นธนกฤษ ธัญมงคล มีชื่อเล่นว่าเบิ้ม แต่ในหอภาพยนตร์ บันทึกว่าชื่อสงคราม นิติสาขาหรือกลิ่นเกลี้ยง บันทึกไว้เมื่อปี 2552 เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2488 ปัจจุบันอายุ 80 ปี เกิดที่บ้านควนขี้แรด ตำบลนาว่า อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ต่อมาก็ได้ย้ายตามคุณพ่อมาอยู่ที่จังหวัดชุมพร เนื่องจากพ่อของคุณอาดามทำงานที่การรถไฟ แล้วก็เรียนหนังสือจนจบชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนกระจ่างวิทยาจังหวัดชุมพร ต่อมาก็เรียนเพิ่มเติม จนจบปริญญาโทนิเทศศาสตร์ สาขาธุรกิจการท่องเที่ยวและบันเทิง จากมหาวิทยาลัยเกริก สำหรับเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิง ก็มาจากการชักชวนของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ท่านเจอคุณอาดามเมื่อปี 2512 แล้วท่านมุ้ยก็ชวนคุณอาดามมาเล่นหนัง ซึ่งมันเป็นความฝันอันสูงสุดของคุณอาดามเลย คุณอาดามมีความฝันอยากจะเป็นพระเอกมาก คุณอาดามรีบตอบตกลงทันที ผลงานการแสดงครั้งแรกรับบทดาวร้ายปลายแถวเป็นภาพยนตร์ละครทีวี เรื่องหญิงก็มีหัวใจ ฉายทางช่องเจ็ดสี หลังจากนั้นคุณอาดามก็ได้รับบทพระเอกในละครโทรทัศน์เรื่องปิงวังยมน่าน โดยรับบทเป็นหนึ่งในพระเอก ซึ่งเรื่องนี้จะมีพระเอก4คน ก็คือดามดัสกร โดมสิงห์โมลีลักษณ์ อภิชาติ คม อัครเดช หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์โทรทัศน์อีกประมาณ 3-4 เรื่อง ต่อมาในปี 2514 ก็ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์2เรื่องก็คือเรื่องสื่อกามเทพ แล้วก็เรื่องมันมากับความมืด ซึ่งเป็นเรื่องแรกของคุณอาเอกสรพงษ์ชาตรี แล้วก็ยังเป็นผลงานการกำกับเรื่องแรกของท่านมุยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลด้วย หลังจากนั้นคุณอาดามก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีมากกว่า 400 เรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงละครอีกหลายสิบเรื่อง จนได้รับรางวัลดาวร้ายยอดเยี่ยม จากการประกวดรางวัลผลงานดีเด่นทางโทรทัศน์ เมฆขลา ประจำปี 2538 จากบทเศรษฐีจอม ในละครโทรทัศน์เรื่อง มนรักลูกทุ่ง นอกจากนี้คุณอาดามยังมีญาติผู้น้องเป็นนักแสดงอีกหลายคนอย่างเช่นดาวร้ายผู้ล่วงลับก็คือคุณกิติ ดัสกร คุณพินโย ปานนุ้ย